ไปดูการขับเคลื่อนหมู่บ้านยั่งยืนของทางจังหวัดสงขลานะครับ โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาติดตามการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านยั่งยืน ในพื้นที่บ้านทุ่งโพตำบลทุ่งขมิ้นอำเภอนาหม่อมนะครับ พร้อมเดินหน้าส่งเสริมให้ประชาชน น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนครับ นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำส่วนราชการลงพื้นที่สวนธรรมพัฒนาจิต หมู่ที่ 3 ตำบลทุ่งขมิ้น อำเภอนาหม่อม จังหวัดสงขลา กราบนมัสการและถวายสังฆทานแด่พระครูปลัดกรวิกปัญญาทีโป จากนั้นได้ร่วมรับฟังบรรยายพิเศษ การอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองบ้านทุ่งโพอำเภอนาหม่อม จากวิทยากร จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับอำเภอนาหม่อมเป็นหนึ่งพื้นที่ที่นิยมปลูกทุเรียนพื้นบ้าน ร่วมกับพืชเศรษฐกิจชนิดอื่น เนื่องจากทุเรียนบ้านในพื้นที่อำเภอนาหม่อม ขึ้นชื่อในเรื่องของรสชาติ และพบว่ามีหลายสายพันธุ์ที่สามารถต่อยอดในเชิงพาณิชย์ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์นางงาม หรือพันธุ์ทองทุ่งโพ ซึ่งปัจจุบันแต่ละสายพันธุ์มีเพียงต้นเดียว และอายุมากแล้ว มีโอกาสสูญพันธุ์ค่อนข้างสูงจำเป็นต้องมีการศึกษาและขยายพันธุ์ครับ
ซึ่งในส่วนโอกาสนี้นะคะ พระครูปลัดกรวิกปัญญาทีโป ได้มอบต้นทุเรียนพันนางงาม ให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมร่วมปลูกต้นทุเรียน บริเวณสวนธรรมพัฒนาจิตอีกด้วย จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้นำคณะลงพื้นที่ในการติดตามการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา ณ บ้านทุ่งโพ หมู่ที่ 7 ตำบลทุ่งขมิ้น ซึ่งชาวบ้านที่นี่นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านการเกษตร สวนยางพาราและสวนผลไม้ โดยเฉพาะทุเรียนพันธุ์พื้นบ้าน พันธุ์นางงาม จนเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย สร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่
นอกจากนี้ได้ดำเนินการขับเคลื่อนหมู่บ้านยั่งยืนมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่งผลให้เป็นหมู่บ้านน่าอยู่ ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีความโดดเด่น สามารถเป็นแบบอย่างให้แก่หมู่บ้านอื่นๆได้ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเดินเยี่ยมชมตลาดนัดชุมชนใต้เลียบ แต่ร่วมสนทนาส่งเสริมความร่วมมือในการพัฒนาชีวิตที่ดีของพี่น้องประชาชน ตลอดจนเยี่ยมชมบ้านเรือนตัวอย่างในการขับเคลื่อนหมู่บ้านยั่งยืน เน้นย้ำให้นายอำเภอปลัดอำเภอผู้นำชุมชนหมั่นลงพื้นที่ติดตามความเป็นอยู่ของประชาชน เพื่อรับฟังความต้องการหรือความช่วยเหลือด้านต่างๆครับ